มีไม่กี่คนที่ถูกเลือกคนที่สั่นสะเทือนสูงสามารถควบคุมพลังงานทางเพศได้อย่างเต็มที่ค่ะ พลังงานทางเพศของพวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ อย่าปล่อยให้สิ่งนี้ไปเหนือกว่าหัวของคุณ ครูทาร่าไม่ได้บอกว่าห้ามให้คุณมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะร่างกายของคุณถูกออกแบบให้มีเพศสัมพันธ์ และเพลิดเพลินกับประสบการณ์ทางเพศ สิ่งที่ครูทาร่าพูดคือ ถ้าตัวตนทั้งหมดในชีวิตของคุณถูกห่อหุ้มด้วยความคิดที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามตลอดเวลา ถ้านั่นคือทั้งหมดที่คุณคิดและคุณไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งอื่นใด คุณจะไม่มีวันถึงศักยภาพสูงสุดของคุณค่ะ เพราะคุณต้องเจาะลึกและเรียนรู้วิธีถ่ายทอดพลังงาน คนที่สั่นสะเทือนสูงสุด เพราะเขารู้วิธีเปลี่ยนพลังงานทางเพศไปสู่การสร้างนั่นเอง คนที่สั่นสะเทือนสูงสุดสามารถควบคุมพลังทางเพศได้อย่างเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขารู้วิธีแปลงร่างพลังงานทางเพศเพื่อสร้างพลังงาน พลังงานนั้นทำให้สิ่งที่พวกเขาเพื่อพวกเขาดังนั้นสิ่งนี้ครูทาร่าจึงนำมาจากหนังสือที่สำคัญที่สุด เล่มหนึ่งที่เคยเขียนโดยโปเลนฮิลชื่อว่า Think and Grow Rich ค่ะ ฟังสิ่งนี้นะคะ ความหมายของ Trance ปิดเสียงคือการเปลี่ยนองค์ประกอบหนึ่งหรือพลังงาน พลังงานเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่ง อารมณ์ของเพศมีศักยภาพที่สร้างสรรค์สามประการค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือความเป็นอมตะของมนุษยชาติ อันดับที่สองก็คือการบำรุงรักษาสุขภาพค่ะ อันดับที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงของคนธรรมดาเป็นอัจฉริยะ อีกครั้งนะคะ ข้อสาม การเปลี่ยนแปลงของคนธรรมดาเป็นอัจฉริยะ ผ่านการแปลงร่างความต้องการทางเพศ เป็นความปรารถนาที่ทรงพลังที่สุดค่ะ จากความต้องการของมนุษย์ทั้งหมด เมื่อขับเคลื่อนด้วยความปรารถนานี้ ผู้ชายจะพัฒนาจินตนาการด้วยความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น ความภาคเพียร ความสามารถในการสร้างสรรค์ ซึ่งพวกเขาไม่รู้จักในเวลาอื่น ความแข็งแกร่งและแรงกระตุ้นคือความปรารถนาที่จะมีเพศสัมพันธ์ที่ผู้ชายเสี่ยงต่อชีวิต และชื่อเสียงอย่างอิสระที่จะดื่มด่ำกับมัน เมื่อควบคุมและเปลี่ยนเส้นทางกระตุ้นนี้รักษาคุณลักษณะทั้งหมดของจินตนาการ ความกล้าหาญและอีกมากมายค่ะ ซึ่งอาจใช้ในวรรณคดีหรือศิลปะหรือการเรียกหรืออาชีพอื่นๆ และรวมถึงการสะสมความร่ำรวย นั่นเป็นเหตุผลที่คนสั่นสะเทือนสูงสุดสามารถควบคุมพลังงานทางเพศได้อย่างเต็มที่ค่ะ พลังงานทางเพศของพวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ เพราะคนที่สั่นสะเทือนสูงพวกเขาเป็นแม่เหล็ก พวกเขาคิดบวก พวกเขาเติมเต็ม และพวกเขามีความสุข พวกเขาเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพลังงานทางเพศ และพวกเขารู้วิธีที่จะใช้ความปรารถนาของพวกเขาค่ะ ความต้องการทางเพศนั้นเปลี่ยนเป็นพลังงานนั้น และทำให้พลังงานนั้นทำงานได้สำหรับพวกเขา พวกเขาไม่ได้ทำงานเพื่อพลังงานนะคะ มันมีความแตกต่างจากพวกเรา กำลังอยู่ในรุ่นที่ทันสมัยกับเพลงที่คุณกำลังฟัง ภาพยนตร์ที่คุณกำลังดูอยู่ หรือโลกโซเชียลมีเดียทั้งหมดที่คุณกำลังดื่มด่ำอยู่ กำลังกระตุ้นคุณมีเพศสัมพันธ์กับทุกสิ่งที่เดินได้ แต่สิ่งที่ไม่สนับสนุนให้คุณทำคือสร้างมรดกให้กับตัวคุณเองและครอบครัว สิ่งนี้ไม่ได้บอกคุณก็คือการออกไปข้างนอก ข้างนอกและมีเพศสัมพันธ์กับทุกสิ่งที่เดินคือคุณถูกพรากไปจากความสามารถในการบรรลุศักยภาพที่สูงสุดของคุณ สิ่งที่ไม่ได้บอกคุณก็คือทุกครั้งที่คุณรักใครสักคน คุณมีเพศสัมพันธ์กับใครสักคน คุณกำลังแลกเปลี่ยนพลังงาน พลังงานจริงๆทุกครั้งที่คุณมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีการสั่นสะเทือนต่ำก็จะเปิดการแลกเปลี่ยนพลังงานเช่นกันนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า